สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูการตั้งค่ากล้องถ่ายวิดีโอแบบมืออาชีพเลยนะครับ เข้าใจ trick แค่ไม่กี่อย่าง รวมถึงการ expose แสงให้มันพอดี แล้วก็เรื่อง indicator ที่สำคัญด้วยนะ อย่างแรกตั้ง compose ที่เราต้องการแล้ว โอเค ประมาณนี้ใช้ได้ นี่ผมจะเลือกใช้ไฟล์ที่เป็น S63 นะครับ ซึ่งว่ามันให้ความยืดหยุ่นในการเอาไปปรับแต่งสีได้มากนะครับ ส่วนมืดส่วนสว่างสามารถดึงกลับมา ดังนั้นเราจะตั้งเอาไว้โปรไฟล์ของ S63 เอาไว้ก่อน อันต่อมาที่สำคัญก็คือ 3 ค่า ISO speedshutter f-stop ที่เราเคยได้ยินกัน เอาเรื่อง ISO ก่อน เราจะมีค่า ISO ที่เขาเรียกว่า base ISO คือค่า ISO ที่ดีและเหมาะสมที่สุด แล้วแต่กล้องแล้วแต่โปรไฟล์ที่เราใช้ อย่างเช่น S-Log 3 ของกล้อง A7S Mark 3 เนี่ยจะเป็น 640 นะครับผม ปกติในกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีที่เขาเรียกว่า Duo ISO นะครับ ก็คือ 2 ค่าที่เขาว่าดีที่สุด น้อยน้อยแล้วก็ให้คุณภาพที่ดี ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันสว่างขึ้น เราก็จะกระโดดไปที่ 12,800 ดังนั้นลองมาดูเปรียบเทียบกันดูนะครับ ผมจะให้คุณดู noise ตรงนี้ระหว่าง 640 นะครับ พอเริ่มขึ้นมาคุณจะเห็นว่า noise เนี่ยมันจะเริ่มมีเยอะขึ้น เยอะขึ้น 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 เยอะขึ้นเรื่อยๆ จนไปถึง 12,800 ปุ้ม noise จะหายไป นั่นคือ base ISO อีกอันหนึ่ง แล้วเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆอีก ถ้าอยู่ใน outdoor แสงสว่างอย่างนี้ผมจะตั้งไป 640 เอาไว้ก่อน แต่สิ่งที่เราต้องรู้อย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นค่าดูว่าการใช้โปรไฟล์แต่ละแบบเนี่ยจะมีค่า base ISO และตัว high ISO ที่ไม่เหมือนกัน S-Log 3 จะเป็นแบบหนึ่ง HLG แบบหนึ่งเราจะต้องรู้ว่าเราใช้โปรไฟล์อะไร และที่สำคัญคือกล้องอะไร อย่างเช่น S-Log 3 บน A7S Mark 3 กับบน fx6 ก็มี base ISO ที่ไม่เหมือนกันนะครับผม เบื้องต้นในการที่คุณมีกล้องอยู่ในมือเนี่ยคุณจะต้องรู้ก่อนว่า base ISO ของคุณเนี่ยหรือกล้องรุ่นใหม่ที่เป็น Dual ISO เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างต่อมาภาษากล้องเราเรียกว่า speedshutter แต่จริงๆแล้วในวิดีโอเราจะเป็นเรื่องของ shutter angle นะครับผมซึ่งในรูปแบบนี้เราจะใช้กันอยู่ในกล้อง cinema ถ้าเอาแบบคนที่มีพื้นฐานเข้าใจก็คือคูณ 2 จาก framerate นั่นเองง่ายๆ ตอนนี้ผมตั้ง framerate ไว้ที่ 50 ถ้าจะดูนะครับ เราก็จะตั้งไว้ที่ 100 ไม่ไปยุ่งอะไรกับมันเลย เป็นการมองที่มาตรฐานการเห็นเป็นธรรมชาติที่สุดแล้ว speedshutter เราจะไม่ไปแตะมันอีกแล้ว ทั้งวันเราจะอยู่ที่ค่านี้ ต่อมา f-stop f-stop นี่เข้าใจง่ายมาก เหมือนค่าภาพนิ่ง ยิ่งเยอะเท่าไหร่ปุ๊บฉากหลังก็จะยิ่งชัดนะครับ เป็นเรื่อง depth of field ไป ปุ๊บเราจะถ่ายแล้ว อันต่อมาก็คือการเลือกค่า white balance ซึ่งตรงนี้มันอาจจะมีความรายละเอียด detail เยอะขึ้นไป เอาแบบเบื้องต้นที่เราใช้กันในกองก็คือพวก custom white balance อย่างแรกให้แบบถือไว้ gray card ส่งให้แบบปั้ง เราจะมาที่ตรงนี้ที่เขาเรียกว่า custom white balance set เห็นค่าสี่เหลี่ยมไหมครับไปสี่เหลี่ยมไปตรงที่กดตรงกลางปึ้งออกมาเป็น 6,001 อย่างตอนนี้ผมรู้สึกมัน over เป็นนิดนึงนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือการใช้ ND filter นั่นเอง จบ ต้องการให้มันสว่างขึ้นเราอาจจะดัน ISO ขึ้นอีกสัก 1 หรือ 2 800 1,000 ตรงนี้ผมยังถือว่าโอเครับได้ เกิดสมมติมันมืดแล้วเราต้องการให้มันสว่างหรือเราไปอยู่ indoor เนี่ย ดังนั้นเราจะดัน ISO เลยขึ้นไปเลย เลยขึ้นไปถึง 12,800 เลย แล้วเราก็จะใช้ ND ที่อยู่ข้างหน้าเราอยู่แล้วเนี่ยเป็นตัว balance ให้มันกลับมา งั้นเวลา expose แสงของ videographer มืออาชีพเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับค่าต่างๆ มากมาย สมมติเราได้ค่า f-stop ที่ต้องการ เราก็อาจจะไป expose กับเรื่องของ ISO ที่เป็น Dual ISO ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เป็นความเข้าใจที่มันอาจจะมีความแตกต่างจากแบบเดิมที่ ISO ยิ่งต่ำยิ่งขึ้นสูงน้อยยิ่งเยอะยิ่งน้อยยิ่งเยอะจริงๆแล้วทุกวันนี้กล้องหลายๆตัวเนี่ยกล้องใหม่ๆเนี่ยก็จะมี Dual ISO ที่เราสามารถที่จะดัน ISO ขึ้นมาสูงๆได้แล้ว ประเด็นคือเราจะรู้ได้ยังไงว่า expose ประมาณไหนถูกต้องนะครับผมเบื้องต้นเลย ใหม่ๆเลยสมัยก่อนถ่ายรูปเราก็จะดูที่ค่าตรงนี้ มันก็จะบวก 2 ที่เราดูเนี่ยบวก 2 คือ over ไปเยอะมากๆ ว่าจริงๆ ทุกวันนี้เวลาเราดู indicator เนี่ยจะมีที่เขาเรียกว่า histogram นะครับ สมมุติว่าสว่างเกินคุณดู ขวามันจะไปชิดด้านขวา ด้านขวาคือฝั่งที่สว่างเกินไป มัน over ไปเนี่ยคุณเห็นไหมครับ กราฟมันจะไปทางด้านขวาชิดไปเลย แล้วถ้ามัน under ไปล่ะ มันจะค่อยๆมาทางซ้ายมาทางมืดเนี่ยครับมันก็จะมืดเกินแล้วเราก็จะดู histogram แปลว่าเราเวลาเรา balance เนี่ยเราก็จะ balance histogram ให้อยู่ประมาณเนี่ย ช่วงกลางๆอันนี้คือตอนกลางวันที่เราใช้ iso อยู่ที่ 12,800 เห็นไหมครับ จะมีค่าหนึ่งที่เราจะดูเขาเรียกว่า waveform นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นค่าที่ให้ความละเอียดได้มากกว่านะ แล้วก็ระดับมืออาชีพก็ใช้กันเยอะมากนะครับผม โดยที่หลาย ๆ กล้องหลายตัวจะไม่มี เราถึงจะมีจอมอนิเตอร์อีกอันหนึ่งที่มันจะมีตรงนี้เขาเรียกว่า waveform histogram จะดูจากซ้ายไปขวาใช่ไหมส่วน waveform เนี่ยจะเป็นข้างล่างศูนย์จะเป็นมืดสนิท คุณดูกราฟนะครับ มันจะไหลลงมาแล้ว ไหลลงมาแล้ว ยิ่งลงต่ำกว่าศูนย์เท่าไหร่ รายละเอียดทั้งหมดมันจะมองไม่เห็นแล้ว ถ้าสว่างเกินมันจะขึ้นไปข้างบน สมมติผมปรับให้มันสว่าง สมมติผมปรับให้มันสว่างนะครับ คุณลองเห็น คุณสังเกตตอนที่มันขึ้นมานะ มันจะมีส่วนหัวใช่ไหมที่มันเริ่มจะเกินขึ้นไปแล้ว แล้วมันก็จะเกินขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ มันจะเริ่มขึ้น ขึ้น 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 ตรงนี้คือ burn ก็คือมันเกินรายละเอียดไปแล้ว ไม่สามารถจะมองเห็นได้ ดังนั้นเวลา balance มืดสว่างเนี่ย เราก็จะ balance ให้ตัวเนี้ยมันอยู่ช่วงกลางๆ ลงมา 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 มานี้ มันจะมีจากซ้ายไปขวาด้วยก็คือบริเวณเฟรมภาพเลย ลองยื่นมือมาแล้วโบกไปทางซ้ายขวา เลื่อนไปทางซ้ายทางขวา เห็นไหมครับ waveform มันจะไหลตาม ซึ่งข้อดีของ waveform อย่างที่บอกก็คือหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ ซีนเนี่ยมันอาจจะมีส่วนมืดส่วนสว่างที่เยอะ แต่ว่าเราต้องการให้แบบของเราเนี่ยอยู่ใน expose ก็คือ expose ที่มันพอดี ซึ่งบางทีมันอาจจะมีช่วงฟ้าหรือช่วงอะไรที่มันสว่างเกินไปบ้าง ซึ่งตัว waveform เนี่ยจะสามารถบอกได้ว่าส่วนที่แบบอยู่เนี่ยคือ skin tone หรือว่าช่วงแสงที่พอดีของแบบแล้วนะ แต่ว่าอย่างในซีนบางซีนเนี่ยที่เราเห็นถ่าย product อะไรที่มันมืดปล่อยไปไม่ได้สนใจ product ที่เราถ่ายเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่มันพอดี อันนี้คือเป็นข้อดีที่มืออาชีพถึงใช้ waveform กันมากนะครับ ซึ่งจริงไอ้พวก indicator ต่างๆเนี่ยสำหรับงานวิดีโอที่เขาใช้กัน มันก็จะมีพวก false color ด้วย มี vector slope ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกจิปาถะนี่คือการ expose ค่าแสงสำหรับ videographer มืออาชีพที่เราดูกันนะครับ